โอ้นี่พระบ้านจริงๆฮะแต่ว่านะพระมันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะตอนนี้เนาะ
ไอสัตว์
100 ปีกว่าจะไม่รอดอะพี่กล่องไม่ใช่คอสโมนะ ไม่เป็นไรพี่เอาอย่างอื่นมาดู
มีร้อย เหมือนมี108ด้วยป่ะ
อ๋อ 33พี่โอ้ยเราก็นึกว่า100
แต่ร้อย
ปี118 ปีนู่น ไม่ทันนะชุดนี้ไม่ทันเลยไม่ทันเลย นะครับก็ อาจารย์สายชนนะครับแต่เนี่ยจากวัดแน่นอน ไม่ยังไม่ได้ดูพระด้วยอาจารย์สายชน เต่าเรียกทรัพย์นะครับเต่าเรียกทรัพย์เนี่ยก็จะแปลกกับ เต่ารับทรัพย์นะครับก็ด้านหลังเนี่ยจะอุดแผ่นยันนะครับแล้วก็เขย่าแล้วก็จะมีเสียง นะครับเขาเรียกว่าเต่าเรียกทรัพย์ลงริวปานาโกนะครับไม่แพงแต่ใช้ดี นะครับ
Come on. Lights off, red alert. It's time to put in work. Better now before I get put in the dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him. Drop a rhyme on him.
ครับผมก็มาถึงหน้างานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรนะครับคลิปนี้นะครับเจ้าของพระขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ สะดวกกว่านะพี่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าพระกันครับ ผมรื้อได้ตามอัธยาศัยเลยนะพี่นะ โอเค โอ๊ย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  ทั้งใหม่ทั้งเก่าใช่ไหมพี่ นะครับดูก่อนนะ
เอา
ครับ
ตัวเล็ก
เยอะครับพี่ตัวเล็กกว่าในคลิปเยอะครับ โอ้นี่พระบ้านจริงๆฮะแต่ว่านะพระมันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะตอนนี้เนาะ
ไอสัตว์
ผมกำลังดูอยู่ หลวงปู่รอดเสียดายเป็นบล็อกเสริมนะครับ มีพระทางประจวบเยอะเนาะ ครับโอ้โห100 ปี 100 ปีกว่าจะไม่รอดอ่ะพี่กล่องไม่ใช่คอสโมนะ ไม่เป็นไรพี่เอาอย่างอื่นมาดู
มีร้อยเหมือนมี108ด้วยป่ะ
อ๋อ
แต่เรา
33พี่โอ้ยเราก็นึกว่า100 ปี118 ปีนู่นทำไมไม่เต็มเล่มอ่ะพี่อันนี้ อ๋อ
ผมว่าเอามาใส่
โอเคพี่ มีพระทางประจวบเยอะนะ เรามาดูกันบ้างมีห้วยเสือหนึ่งองค์ฮะ ห้วยเสือเลี่ยมทองไมคอนนะครับ เบี้ยแจ้งอย่างนี้ไม่แท้ ก็เท่าที่เลือกมานะครับก็จะมีนะครับที่ได้มาเป็นชิ้นๆนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นนะครับที่ไม่ทันปู่หลิวปานาโกนะครับ ไม่ทันนะชุดนี้ไม่ทันเลยไม่ทันเลย นะครับก็ อาจารย์สายชนนะครับแต่ไม่จากวัดแน่นอน ไม่ยังไม่ได้ดูพระด้วยอาจารย์สายชน นะครับอาจารย์สายชนนะครับเราก็เป็นสุขใจรุ่นต่างๆเนาะนะครับชุดเงินก็ที่จะมาทันก็จะเป็น เต่าเรียกทรัพย์นะครับเต่าเรียกทรัพย์เนี่ยก็จะแปลกกับ เต่ารับทรัพย์นะครับก็ด้านหลังเนี่ยจะอุดแผ่นยันนะครับแล้วก็เขย่าแล้วก็จะมีเสียง นะครับเขาเรียกว่าเต่าเรียกทรัพย์ลงมาริวปานาโกนะครับไม่แพงแต่ใช้ดี นะครับไม่แพงแต่ใช้ดีแล้วก็จะมีนะครับได้คุณแม่นะครับหนึ่งองค์เนาะเนื้อก็จะประมาณเนื้อนี้ นะครับ ฐานอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นนะครับ ทีแรกเราก็นึกว่าเป็น05ทั่วไปนะครับที่เขาแจกทั่วไปอันนี้เป็นคุณแม่นะครับหนึ่งองค์เนาะแล้วก็จะได้พระย่อยๆอีกหนึ่งกอง นะครับ ที่พลาดไม่ได้ก็อีกองค์เนาะอันนี้เป็นเลี่ยมทองไมคอนนะเป็นทองไมคอนนะฮะเป็นทองไมคอนอันนี้เป็นห้วยเสือ นะครับพนัสบดีหัวเสือนะครับ ลองดูแล้วกัน พี่ชายครับเท่าไหร่ครับเนี่ย มีถุงไหมเดี๋ยวขอถุงแล้วกันเท่าไหร่ครับ แล้วแต่พี่เลย <laughs> แล้วแต่พี่เลยครับเท่าไหร่ครับพี่ครับ 14,000 บาทนะครับก็จบคอนเทนต์นี้ไปเนาะวันนี้รีบๆหน่อยเดี๋ยวไปต่อที่ขอบคุณฮะเหลือยังมีคิวอีก นะครับก็อย่าลืมนะครับเปลี่ยนพระเครื่องเงินสดครับ 0928375218 ครับถ้าต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเงินสดนะครับแอดไลน์มาดูกันก่อนก็ได้ส่งหน้าพระกันมาประเมินราคากันก่อนหรือว่านะครับถ้าจะเร็วหน่อยก็ใน Facebook นะครับใน Facebook นะครับ น็อตดูไบนะ 065-634-326 ครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์นี้ นะครับแล้วพบกันคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น๊อตดูไบ ด้วยนะครับ